ขายของใน youpik ยังไงให้ได้คอมมิชชั่นสูงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถหารายได้เสริมได้บนโลกออนไลน์ได้มารวมไว้ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเรียนรู้นะครับ ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย ผมจัดเป็นมือไว้กับเพื่อนๆแล้วนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดติดตามกด subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทีนี้ในวิดีโอนี้นะครับ ย้อนออกมาอยู่ในส่วนของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า youpik นะครับ ตอนนี้เนี่ยกลับมาทำตลาดได้ปกติแล้วนะครับเพื่อนๆ ท่านใดที่สมัครไว้อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยปีนี้กลับมาทำได้แล้วนะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเขามีการปรับระบบใหม่ทั้งหมดจาก Lazada เนี่ยนะครับมาอยู่ที่ Alibaba นะครับ โดยมีการดูแลโดยบริษัทคาไทโกลบอลนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจดทะเบียนต่างๆ ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาลุยทำตลาดได้เลย ทีนี้ประเด็นก็คืออมีหลายท่านถามมาว่าแล้วเราจะขายสินค้ายังไงเนี่ยให้มีคอมมิชชั่นเยอะๆ ท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เป็น YouPicker นะครับ ต้องรีบสมัครนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้เป็น YouPicker เนี่ยเพื่อนๆจะไม่สามารถที่จะแชร์สินค้าออกไปแล้วได้รับคอมมิชชั่นเพิ่มได้ รับคอมมิชชั่นเพิ่มนะครับ คือยังไงให้เพื่อนๆดูง่ายๆจากสีแดงตรงนี้นี่เลยนะครับ เห็นไหมมันจะมีสีแดง อันนี้คือเป็น cashback ที่จะคืนกลับมา สมมติเราขายเสื้อตัวนี้ได้นะครับ แล้วภายใน เจ็ด วันลูกค้าไม่คืนสินค้า เราก็จะได้รับเงินส่วนต่างนี้โอนเข้ามาในระบบ แล้วก็ทุกๆวันศุกร์เนี่ยเขาจะโอนเงินให้เรานะครับ เป็นค่าคอมมิชชั่น เห็นไหมเป็นค่าทำไปช่วยเขาทำตลาด ประเด็นคือวันนี้มีสินค้าให้เราเลือกซื้อเลือกขายเยอะแยะเห็นไหมครับ จะเป็นไฟฟ้าเป็นของในบ้านเนี่ยเห็นไหมครับมีหมดเลย เราเลือกขายได้ ทีนี้เราจะขายยังไงล่ะ ให้ได้คอมมิชชั่นเยอะๆ อยากจะแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้ให้แบ่งออกเป็นสอง สองช่วงนะครับ ช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกนะให้เพื่อนๆนะครับ รีบขายสินค้านะครับ ในโซน YouPick Choice ในโซน YouPick Choice นะครับ อันนี้เป็นอันนี้ผมสมัคร ไอ ดี ที่สองเนาะ ไอ ดี แรกของผมเป็น Ultimate ไปแล้วนะครับ ตอนนี้จะมาสร้าง ไอ ดี นี้ให้เป็น Ultimate เช่นกัน อ่ะ ใครจะมาร่วมสร้าง Ultimate นะครับ ด้วยกันก็มา อ่ะ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาเลือกจาก YouPicker ก็ได้นะครับ จะเป็น เก้าเก้าเก้า นะครับ ทีนี้เดี๋ยวให้ดูข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ นะครับ คือตอนนี้ชุดอัปเกรดเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน สาม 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 rate นะครับ ก็คือมี สองเก้าเก้า สี่เก้าเก้า เก้าเก้าเก้า แล้วก็ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะครับ เพื่อนๆเลือกสมัครได้หมดเลยทุกแพ็กเกจนะครับ แต่ถ้าท่านใดเนี่ยนะครับที่สมัครเป็นแพ็กเกจ หนึ่งห้าเก้าเก้า เข้ามา เพื่อนๆจะได้เรียนยิง ad นะครับ ได้เรียนยิง ad ได้เรียนระบบต่างๆจาก จากระบบของทีมเรานะครับตอนนี้ก็คือทีมเราชื่อว่าอ่า U นะครับ ยู บี โอ Team นะครับเราจะมีสอนยิง ad youpik โดยตรงเฉพาะ youpik โดยตรงเลยนะครับก็คือใครสมัครมาหนึ่งห้าเก้าเก้าเราดึงเข้าในโซนนั้น อ่าทีนี้ย้อนออกมาทำไมถึงจะต้อง เอ่อมาเลือกขายสินค้า youpik ก่อนนะครับ คือถ้าเราอยากได้คอมมิชชั่นเยอะเราเป็นอ่า basic เนี่ย เราจะได้คอมมิชชั่นน้อยครับเหมือนเราเป็นร้านเล็กแต่ถ้าเกิดว่าเราเราสร้างเราขยายแล้วเรามีหน้าร้านเนี่ย แล้วก็มีคนสมัครเข้ามาซื้อสินค้า youpik Choice เนี่ยนะครับ ครบ ยี่สิบ ชิ้นเราจะถูกปรับตำแหน่ง ถูกอัปเกรดนั่นแหละตำแหน่งขึ้นไปเป็นอ่า Super Youpiker พอเราเป็น Super Youpiker แล้วเนี่ยนะครับเวลาที่เราจะขายเวลาที่เราจะทำอะไรแล้วแต่เนี่ยมันจะคูณสองหมดเลย สมมติคอมมิชชั่นเนี่ยจากที่เราได้เคยได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้คอมมิชชั่นจากการขาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่า อันนี้คุ้มที่สุด แต่ก็ไม่ซีเรียสนะอันนี้คือวางแผนให้นะครับหนึ่งคือหรือเราจะไปขายสินค้าที่มันเป็น youpik Choice สองเก้าเก้า ก็ได้นะเห็นไหมพอเราสมัครเข้ามาแล้วเนี่ย สมมุติเพื่อนๆสมัครสมัครเข้ามาหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้า นะครับหนึ่งห้าเก้าเก้าแล้วก็ไปเรียนยิง ad ละแต่รู้สึกว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยนะครับ ขึ้นตำแหน่งเป็นเอ่อ Super Youpiker ไวก็มาขายสินค้าพวกที่เป็น youpik Choice สองเก้าเก้า สี่เก้าเก้าเนี่ยนะครับให้ได้ครบยี่สิบ แค่นั้นเองแต่ถ้าจะให้ดีคือถ้าเราเรามีคนเข้ามาช่วยยิง ad ด้วยเนี่ยถ้าเราขึ้นไปเป็น Super Youpiker แล้วเนี่ยข้อดีมันคืออย่างนี้ว่ามันจะทำให้เราเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ รับคอมมิชชั่นเพิ่มโอเคไหมนะครับรับคอมมิชชั่นเพิ่มจากการที่ เขาสมัครเข้ามาหนึ่งห้าเก้าเก้าประมาณนั้นนะครับอ่ะอันนี้นอกเรื่องเลยเนาะยังไม่ได้ไปบอกเลยว่าแล้วจะเลือกสินค้ายังไงให้เรามีคอมมิชชั่นเยอะๆใช่ไหมครับคืออยากวางแผนให้เพื่อนๆก่อนเนาะเพราะว่าถ้าวันนี้เรามาเรียนดุมๆๆไปขายอย่างเดียว แล้วเราไม่ไม่บวกช่องทางที่จะทำเงินเพิ่มเนี่ย ผมว่ามันอาจจะพลาดก็ได้ โอเคไหมทีนี้ไม่พลาดแล้วหนึ่งคือทำยังไงก็ได้ให้มียี่สิบสาขาให้เร็วที่สุดก่อนนะครับเพื่ออัปเกรดรายได้ของตัวเราเองจากยี่สิบขึ้นไปเป็นสี่สิบอ่ะโอเคง่ายๆประมาณนี้ นะครับอ่ะทีนี้มาต่อกันแล้วเราจะขายของยังไง หนึ่งเลยคือเพื่อนๆเลือกเอาเลยครับว่าอยากจะขายสินค้าประเภทไหนสมมติว่า อ่าเพื่ออยากขายสินค้าที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอ่ะคลิกเข้าไปที่เครื่องใช้ไฟฟ้า พอเราคลิกเข้ามาที่เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีดีลเด็ดดีลดีดีลเด็ดเนี่ยเห็นไหมครับอย่างสินค้าตัวนี้นะอ่ะจิ้มเข้าไปซิคืออะไร อ่ะ สินค้าตัวนี้เนี่ยนะครับราคานี้นะครับเราได้รับอ่าสองร้อยหกสิบเก้าบาท เราได้รับคอมมิชชั่นนะครับ เก้าจุดแปดเจ็ด บาทมีค่าส่งด้วยอย่างเงี้ย อ่านะครับ ก็บวกค่าส่งไป สมมุติว่าเราอยากจะขายอันนี้คือเป็นเป็นเป็นดีลเด็ดเหมือนสินค้าลดราคาแล้วกันอ่าอันนี้มีอันนี้คืออะไรกระทะร้อน แต่สินนะสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าต่างประเทศ สินค้าตัวไหนถ้าเป็นสินค้าต่างประเทศผมจะไม่ค่อยขายนะครับเพราะว่ามันช้าไงมันช้านะครับมันใช้เวลา ship ช้าอ่าสินค้าตัวนี้ล่ะ อ่าอย่างตัวนี้เนี่ยได้หกบาท หกบาทใช่ไหมครับมีค่าจะส่งสามสิบบาทก็รวมอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทตีซะแต่ว่าเขาลดจากสองร้อยเก้าสิบเก้าไง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไปขายเราก็จะได้คอมมิชชั่นหกบาทแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากได้คอมมิชชั่นเยอะๆล่ะทำยังไงนะครับ สมมุติเราต้องการขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วกัน เราอยากได้คอมมิชชั่นเยอะให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับ นี่เห็นไหม คอมมิชชั่นนะครับแล้วกดเข้าไป อ่าเห็นไหมจะมีคอมมิชชั่นแบบสูงเลยเลยสูงแต่ว่าราคาก็จะแพงเช่นกันนะครับราคาก็จะแพงเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะไปดูว่าไอ้สินค้าตัวไหนที่เราขายไหวเราขายได้ เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ราคาไม่สูงมากเนี่ยเราอาจก็อาจจะมาเลือก เลือกดูเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ามี iPhone แปด มี อ่ามีแอร์เห็นไหมครับมีแอร์มิซูมิชิใช่ไหม แอร์อะไรนะมิชูมิมิซูมิซูต้าอะไรไม่รู้จักนะครับ เนี่ยหรือเครื่องดูดฝุ่นหรืออะไรเงี้ยนะครับเราก็เข้ามาเลือกสินค้าในพวกนี้ แล้วเราก็ เอาไปขายได้เห็นไหมเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะหรือเราจะไปเลือกขายสินค้า youpik Choice เห็นไหมครับถ้าเราเลือกขายสินค้า youpik Choice เนี่ย เห็นไหมมันก็จะมีละอันเนี้ยขายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วเราได้ จัดส่งเราได้คอมมิชชั่นสองร้อยกว่าบาทนี่นี่เนี่ยเราเป็นแค่ basic นะ ถ้าเป็น Ultimate เนี่ยตรงนี้จะได้ประมาณห้าร้อยกว่าบาทเนี่ย อ่าสมมติผมเลือกขายสินค้าจาก youpik Choice แล้วกัน สักชิ้นหนึ่งเอาอะไรดี อ่าเอาเป็น อันนี้แล้วกันได้คอมมิชชั่นเยอะดีนี่ นะครับ หนึ่งพัน หรือว่า อ่าเอาอันไหนดี เอา อันนี้แล้วกันนี่นะครับ โอ้เป็นของสินค้าต่างประเทศนะครับสินค้าต่างประเทศผมไม่ค่อยอยากขายนะผมอยากขายสินค้าที่อยู่ในไทยเนาะเพราะว่าลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนะครับลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอ อ่ะกระทะดินะครับสินค้าอยู่ในไทยไหมอ่ะสินค้าอยู่ในไทยประเด็นคือมันส่งฟรีครับทำไมเลือกขายสินค้า youpik Choice เพราะมันส่งฟรีครับอ่าสินค้า youpik Choice ส่งฟรีโอเคไหมอ่ะเสร็จแล้วผม กดที่รูปหนึ่งครั้งแล้วผมกดดาวน์โหลดนะครับดูซิ นะครับกดดาวน์โหลดมานะครับเราก็จะได้รูปภาพมาแล้วอันนี้คือวิธีการทำก็คืออ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับเรานะครับออกไปก่อนนะให้เราจิ้มนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะมันค้าง อ่า โอเคนะครับให้เราจิ้มจิ้มตรงไหนก็ได้ของรูปเนี่ยจิ้มเข้าไปหนึ่งทีจิ้มเสร็จแล้วมันก็จะมีปุ่มนี้ขึ้นมานี่นะครับนี่ก็ให้เรากดเข้าไป ตับเข้าไป เสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากดที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งอ่านะครับมาปึ๊บ ดาวน์โหลดเห็นไหมมันก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็กดปิดตรงนี้ก่อนนะครับ กดปิดไปก่อนแล้วก็กดปิดข้างบนนี้อ่า มันช้านะแป๊บหนึ่งนะครับอ่า เดี๋ยวต้องดูนิดนึงอ่ะเสร็จแล้วต่อไปทำยังไงนะครับส่งไวนะครับหนึ่งในสามวันเห็นไหมนี่มีส่งไวด้วยหนึ่ง สามวันเอาเลยนะครับกดค้างไว้หนึ่งทีกดค้างไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นมันจะขึ้นเป็น cursor นะครับแล้วก็ปล่อยมือมันจะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดดาวน์โหลดอะไรนะครับข้อความไงอ่ะ เราลองมาดูข้อความ นี่ปึ๊บผมมีข้อความอยู่แล้วหนึ่งอันสมมติว่าผมมีข้อความอยู่ นะครับผมมีข้อความผมวางข้อความ pattern ไว้อย่างนี้เลยเห็นไหมนี่เลยนะครับ จัดส่งฟรีทั่วไทยส่งไวภายในสามวันเป็นไง นะครับเป็นไง โอเคไหม นะครับแล้วแล้วเราตรงนี้เนี่ยส่งไวในสามวันนะครับเอ่อเป็นกระทะ เราก็เอาชื่อมาเลยนะครับเอาชื่อของมันเนี่ยมาไว้ นี่ กระทะเชฟรอนนะครับก็คัดมาส่งไวนะครับ นี่นะปึ๊บนี่นะครับเสร็จแล้วผมคัดลอกชื่อนี้ไว้นะครับนี่เลยนะครับ ปึ๊บอ่าเสร็จแล้วไปยังไงต่อครับ เสร็จแล้วแล้วทีนี้เนี่ยเรามาดูก่อนว่ารูปภาพมาหรือยังอ่ะรูปภาพมาแล้วนี่ นะครับนี่คือรูปภาพที่เราเซฟมาเมื่อกี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วต่อไปเราก็เข้าไปที่ Facebook อ่ะ ไปที่ Facebook แล้วเราก็เอาไปลงขายที่ไหนครับ Marketplace นั่นเองนี่ตรงนี้มี Marketplace ก็จิ้มเข้าไป นะครับแล้วก็มาที่ขายนี่เลยขาย นะครับแล้วก็มาเลือกสินค้านะครับปึ๊บเข้าไป เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำยังไงต่อเราก็มาเลือกรูปภาพนี่รูปภาพ นะครับเราก็เอารูปภาพใส่หนึ่ง สอง สามนะครับแล้วเราก็กด เรียบร้อย หรืออาจจะเอาภาพไปทำก่อนอะไรก่อนได้แล้วชื่อเมื่อกี้ที่เราก๊อปมาใช่ไหมครับเราก๊อปมาแล้ววางเลย เห็นไหมครับ เนี่ยส่งไวนะครับ นี่กระทะเชฟรอนเทฟลอนเห็นไหมนี่ราคานะครับถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่มีเก็บเงินไปถ้าเราไม่มีค่าส่งเราก็ใส่ราคาเต็มไปเลยอย่างเก้าเก้าเก้าเนี่ยนะครับง่ายเห็นไหมอันนี้ขึ้นมาในอุปกรณ์กระทะร้อนเนี่ยมันขึ้นมาให้เราอัตโนมัติ มือใหม่แล้วก็อันนี้มันขึ้นมาให้นะถ้ามันไม่อัตโนมัติเราก็ลองเลือกดูนะครับว่าถูกไหมเนี่ยมันก็จะมีหมวดหมู่ให้เราก็เลือกหมวดหมู่ นะครับ แล้วก็ใหม่นะครับเลือกใหม่นะตรงนี้เราเลือกใหม่ อันนี้คือคุณสมบัติปึ๊บ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเอาข้อมูลมา ข้อมูลตรงนี้ผมพิมพ์ไว้เลยนะนี่นะครับ นี่เลยนะครับ ดูสีทักแชทนี่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าแล้วจะดูสีทักแชททำไมนะครับ เอามาวางนะครับ คือสินค้าเนี่ยนะครับ ดูสีทักอย่างเงี้ยก็คือเราเราอาจจะมีสีเดียวนั่นแหละ แต่ว่าเวลาเหมือนเป็นกุศโลบายให้ลูกค้าทักมาหาเราเนาะว่าเผื่อเขาอยากได้สีอื่นเงี้ยแต่เราก็บอกอ๋อสมมติเราเรามีอยู่สีเดียวสมมติเรามีสีแดง แต่เขาบอกอยากได้สีดำบอกอ๋อพอดีสีดำหมดครับเหลือสีแดงต้องรีบนะพี่มันมีของมีจำกัดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีชำระปลายทาง มีชำระปลายทาง มีชำระปลายทางแล้วก็กดมีชำระปลายทาง บางทีเราใช้คำว่าเงินลงไปก็ไม่ได้เนาะมีชำระปลายทางจะส่งฟรีประกันสินค้าเจ็ดวันเห็นไหมครับคือเอาไปใช้แล้วลูกค้าไม่ใช้แล้วเจ็ดวันไม่ไม่ไม่โอเคเนี่ยเขาก็สามารถที่จะคืนตีคืนกลับมาที่เราได้ ตีคืนกลับมาที่บริษัทไม่ได้ตีคืนกลับมาที่เรานะตีคืนกลับไปที่บริษัทนะครับเพราะว่าเป็นระบบ dropship เนาะส่วนตรงนี้ นะครับถ้าเราไม่อยากให้เพื่อนเราเข้ามาดูเราก็กดเปิด แต่ผม ไม่เปิดนะผมเนี่ยผมไม่ซ่อนเพื่อนเรียกว่าถ้าเราเปิดเนี่ยเพื่อนจะมองไม่เห็นแต่ถ้าเราไม่เปิดเนี่ยเพื่อนเราก็จะเห็นด้วยคนอื่นก็จะเห็นด้วยเราก็ใช้วิธีนี้นะครับแล้วยังไงต่อข้างล่างตรงนี้นะครับ ประกาศที่อื่น ประกาศที่อื่นเนี่ยผมไม่เลือกนะผมเลือก Marketplace อย่างเดียว นะเลือก Marketplace อย่างเดียวเนาะ นะครับก็เลือก Marketplace อย่างเดียวเพราะว่าแค่ Marketplace อย่างเดียวเนี่ยคนเห็นเยอะแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาเขียนว่า คุณสามารถเสนอสินค้าราคาเออปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เอาอันนี้ ใหม่นะครับเราไม่เสนอราคาเนาะนะครับเนี่ย แล้วก็ที่อยู่อ่าที่อยู่อ่าที่อยู่ตรงนี้นี่ระบบตั้งเอาไว้ให้เราอัตโนมัติอันนั้นก็ไม่เป็นไรอันนี้ตรงตรงตำแหน่งเนี่ย เราเราอาจจะเลือกเป็นแบบอ่าสมมติเราเลือกกรุงเทพกทมอ่ากรุงเทพมีไหม อ่ากรุงเทพนี่นะครับเราก็เลือกกรุงเทพใช้กรุงเทพไป อย่างเงี้ยเห็นไหมนะครับเราก็เลือกเป็น กรุงเทพอะไรเงี้ยนะครับเลือกที่ตั้งเป็นกรุงเทพเพราะว่าเอ่อเผื่อว่าคนที่ในกรุงเทพเขาอยากซื้อก็ ก็ซื้อได้เลยอย่างนี้นะครับมันเหมือนว่ามันเอาไปโพสที่ไหนให้ไปโพสไปโชว์ที่ไหน อย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยนะครับให้ให้ไปโชว์ที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ โอเคไหมอ่ะ อันอื่นอันนี้อันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันตรงนี้ก็เลือก Marketplace อย่างเดียวเสร็จแล้วเนี่ยนะครับทำยังไงต่อเสร็จแล้วเราก็เลือกนะครับเผยแพร่ได้เลยปึ๊บ แล้วเราก็รอให้ตรงนี้มันขึ้นสีเขียว อ่ะตอนนี้ขึ้นสีเขียวแล้วนั่นแปลว่าสินค้าของเราเนี่ยผ่านการตรวจสอบแล้วนะครับสินค้าเนี่ยที่ขายได้ส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ค่อยมีคือส่วนใหญ่ตรงนี้สินค้าพวกสกินคงสกินแคร์เนี่ยมันจะมันจะเอ่อมันจะไอ้นี่ยากนะครับมันจะขายไม่ได้นะครับระบบเขาจะไม่ให้ขายนะเนี่ยจะมีพวก ของกินของใช้อะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่เนี่ยเราก็เข้ามาเลือกได้ใบกระท่อมยังมีขายเลยนะเห็นปะ นะครับอันนี้ก็คือวิธีการขายนะครับว่าเราจะขายยังไงที่ที่จะเอาสินค้าในเอ่อ youpik ไปขายก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆจะเลือกขายสินค้าตัวไหนแล้วไม่ไม่เอาลิงก์ไปวางนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาเอาลิงก์ไปวางเนี่ย อ่ามันก็ผิดกฎของเขาอีกมันก็จะไม่ได้อีกเนาะนี่นะครับ สินค้ามันก็จะมีเยอะนะเนี่ยพอเราเข้ามาเนี่ยนะครับเห็นไหมมันจะมีพวกยอดขายดีสินค้ามาใหม่อ่าตัวเลือกตัวกองเนี่ยสินค้าเห็นไหมมันจะมีให้เราเลือกเยอะมากนะครับสินค้าราคาต่ำสินค้าราคาสูงเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีใส่ให้เราเลือกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อนข้างจะเข้ามาเล่นอะไรกับมันได้ได้เยอะมาก อ่าอย่างเงี้ยนะครับสินค้ามาใหม่อย่างเงี้ยนะครับแล้วคอมมิชชั่นโอเคไหม บางทีสินค้าราคาไม่สูงเนี่ยแล้วแล้วเราขายได้เนี่ย ขายได้เยอะๆก็ อาจทำให้เราได้ปริมาณเยอะแต่อย่างผมเนี่ยผมแนะนำว่าในช่วงแรกเนี่ยถ้าเราสมัครเข้ามาปุ๊บเรายัง ไอ้นี่ไม่ได้เราเลือกเอาเลยครับว่าเราจะเลือกขายอะไรแล้วแต่เราแต่ถ้าเกิดว่าทุกท่านอยากวางแผนอย่างที่ผมวางแผนให้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับก็คืออ่ะ โอเคละฉันเข้าใจตามนี้ละ เราก็เริ่มเลยครับทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถ อาจจะชวนเพื่อนเข้ามาช็อปเฮ้ยเนี่ยมันมีสินค้าลดราคานะในในในระบบเพราะว่ามันจะมันจะมีสินค้าลดราคาทุกวันทุกสัปดาห์ นะครับทุกเดือน เราก็อาจจะเข้ามาดูว่ามันมีสินค้าที่เพื่อนๆเราเนี่ยนะครับเขา เขาซื้อเขาใช้อยู่แล้วหรือเปล่าถ้ามีอ่ะอย่างมุดครบชุดครัวอย่างเงี้ยครับ เฮ้ยเข้ามาช็อปสินค้าในนี้สิอย่างเงี้ยอ่าถ้าซื้อถ้าซื้อเองได้เงินคืนด้วยนะแต่ว่าในครั้งแรกที่เราซื้อแล้วจะได้เงินคืนเนี่ยเราต้องต้องซื้อสินค้า หนึ่งชิ้นที่เป็น youpik youpik Choice ก่อนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ให้เขาสมัครมาสองเก้าเก้า สองเก้าเก้า สองเก้าเก้าเห็นไหมง่ายนิดเดียวครับยังแล้วยังไงก็ได้เป็นครับซูเปอร์เนี่ย โอเคไหมนะครับยี่สิบชิ้น อ่านะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับเพื่อนๆลองดูแล้วกันเพราะว่าผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถที่จะสร้างได้เพิ่มได้แล้วก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะทำเป็นธุรกิจเลยนะ ถ้าเพื่อนๆจะทำเป็นธุรกิจและรับรายได้เยอะๆนะครับ อ่าสุดท้ายเลยก็จะให้ดูรูปภาพนี้แล้วกัน นะครับการสมัครเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะสมัครแบบไหนก็ได้แต่ถ้าอยากทำเป็นธุรกิจเลยเอาแบบให้เห็นเป็นรายได้เลยหนึ่งห้าเก้าเก้าครับสมัครครั้งเดียวแล้วถามว่าปีหน้าต้องสมัครเพิ่มไหมไม่ต้องสมัครวันวันนี้ ปีไหนๆก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่า user มันเป็น user เหมือนเราซื้อแฟรนไชส์ทีเดียวแล้วจบเลย แล้วไปเรียนรู้ในระบบปิดที่มีทุกอย่างนะครับอันนี้เราสอนจากการที่เราทำจริงนะครับเพราะเราเรามีประสบการณ์ทำมาแล้วแต่ว่าในปีที่แล้วเนี่ยเราหยุดพักเพราะว่าระบบมันยังไม่ค่อยดีแต่พอมาปีนี้แล้วระบบเราเห็นระบบแล้วเราว้าวเรากลับมาทำเหมือนเดิม โอเคไหมนะครับลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะครับโอเคก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็รีบสมัครนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้สมัครเข้ามาได้เลยแล้วก็ ฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะเป็นลูกเป็นอย่างมากนะครับขอคนละหนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ